สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับพบกับผมเช่นเคยครับเทวฤทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรถ7ที่นั่งคันนี้เลยนะครับเป็น Mitsubishi Pajero นะครับ 2.5 GLS ปี 2010 คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ราคานั้นสุดพิเศษนะครับราคาสุดพิเศษมากๆนะครับเป็นรถบ้านนะครับขับมาขายนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอแนะนำก่อนนะครับว่าร้านนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เรามีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นรถที่มีตำหนิมานิดนึงนะครับ มีตำหนิมานิดนึงนะครับก็คือเจ้าของเดิมนะครับ ฝนตกนะครับถนนลื่นนะครับขับลงข้างทางตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็จะซ่อมบริเวณด้านข้างนะครับแล้วก็ มันดันไปด้านนู้นนะครับแต่ว่านะครับเจ้าของเดิมนะครับไม่มี บาดแผลเลยนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับรถก็เสียหายน้อยนะครับ ไม่ถือว่ารุนแรงมากนะครับแอร์แบ็กไม่แตกนะครับทุกอย่างก็ใช้งานได้ตามปกติรถขับดีนะครับคันนี้ซ่อมมาเรียบร้อยครับ สีขาวนะครับผม สีขาวสวยนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ ราคาสุดพิเศษเดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิปนะครับ รถเดิมๆนะครับก็รถไม่เดิมนะฮะมีการเก็บ งานมาเรียบร้อยนะครับ ครอบประตูนะครับโครเมียมนะครับฝาครอบโครเมียมต่างๆนะครับแต่งมาเรียบร้อย เจ้าของเดิมอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับทะเบียน9179นะครับ สีสันรอบคันนะครับเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ สภาพยางก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับ ทั้ง4เส้นนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาดูนะครับว่าจุดไหนบ้างนะครับ จุดนี้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับผม เม็ดอาร์คหายนะครับด้านบนนะครับ เม็ดอาร์คด้านบนหายไปนะครับ ราคาพิเศษนะครับรถมีตำหนินะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับคือซ่อมเฉพาะด้านบนนี้นะครับ นิดนึงนะฮะนิดนึงนะครับ ด้านล่างก็ไม่เป็นไรคนขับไม่เป็นอะไรนะครับ เจ้าของเดิม เบาะหนัง นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้นะครับแอร์เย็นนะครับ ถุงลมไม่แตกนะครับถุงลมนิรภัย ยังใช้งานได้ปกตินะครับกระจกไฟฟ้านะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเบาะขาดนิดนึงนะครับ จัดการซ่อมให้ได้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,500 นะครับ ภายในสวยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ สวยมากนะครับ รถเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับ ใช้งานมือเดียวนะครับ สภาพภายในก็ พร้อมใช้งานนะครับเบาะนั่งด้านหลังก็ พร้อมใช้งานนะครับ พับเก็บได้นะครับ สวยงามนะครับ พาดูด้านหลังด้วยนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ เบาะด้านหลังไม่ขาดเลยนะครับ เพดานสวยมากนะครับ ห้องโดยสารก็ สะอาดนะครับดูแลดีนะครับ มีตำหนิเล็กน้อยนะครับก็คือซ่อม ด้านข้างมานะครับกับด้านบนนะครับ ด้านหลังนะครับ ดูเม็ดอาร์คที่ประตูนะครับ เนี่ยฮะ ด้านล่างนี้ก็คือ ปกติครับแต่ว่าด้านบนเขาซ่อมมานิดนึงครับตะแคงด้านข้าง น่าจะพิงตรงนี้นะครับลักษณะคือพิงตรงนี้แล้วก็ดันไปฝั่งนู้นด้วยนะครับก็เลยซ่อมเฉพาะคันบนนี้นะครับแต่ก็ มีเม็ดอาร์คให้เห็นบางจุดนะครับ อันนี้ผมต้องรายงานตามตรงนะครับ ผู้ขับขี่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับ ผู้โดยสารก็ ไม่มีนะครับวันนั้นขับรถไปคนเดียวนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ แต่ว่ารถ มีซ่อมมาแบบนี้ต้องแจ้งนะครับ เดี๋ยวผมมาประกอบอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูด้าน ข้างด้านหน้านะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ ถุงลมไม่แตกนะครับ ถุงลมนิรภัยไม่แตกนะครับคอนโซลสวยนะครับคอนโซลก็เป็น คอนโซลเดิมอยู่นะครับ เบาะหนังนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ดูรอบคันครั้งครับ สีขาวสวยครับ ช่วงล่างก็ดีนะครับขับดีอยู่นะครับ ไม่ดึงนะครับ ไม่มีความเสียหายด้านช่วงล่างนะครับ รถขับดีครับ สวยงามนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูภายในนะครับ ภายในแอร์อัตโนมัติครับ ระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเสียงนะครับ
ใบรับรองภาษีอันนี้จะเป็นการลดหย่อน
ใช้งานได้ นะครับ
ค่าลดหย่อนภาษีค่ะ
เกียร์อัตโนมัตินะครับ เลขไมล์นะครับผม 244,830 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไปดูห้องเครื่องยนต์กันครับ ที่เปิดนะครับ ฝากระโปรงนะครับถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ เครื่องยนต์นะครับผมดีเซล 2,500 ซีซีนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ไม่ใช่4ล้อนะครับก็ผมได้ทดลองขับแล้วนะครับรถก็ขับปกตินะครับ ขับปกติเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ ข้างหน้าก็เครื่องยนต์สภาพ สมบูรณ์นะครับเดิมๆเลยนะครับคันนี้ สภาพสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งาน ผมดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของเครื่องยนต์ ถือว่าเดิมใช้ได้ครับ ดูแลรักษาดีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามเกณฑ์นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามเกณฑ์เลยนะครับ ถือว่าพร้อมใช้ครับ สำหรับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GLS ปี 2010 นะครับ คันนี้นะครับราคาขายเพียง 218,000 นะครับ 218,000 นะครับ รายละเอียดการผ่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ใต้คลิปนี้นะครับ หากสนใจนะครับสามารถ ทักเข้ามาสอบถามหรือโทรที่เบอร์ 081-977-2934 ผมเทวฤทธิ์นะครับยินดีให้บริการครับ